สวัสดีครับเพื่อนๆ จะไปออกกำลังกายนะครับเพื่อนๆ โดยการไปขุดหน่อกล้วยนะครับ เจอเป้าหมายนะครับเพื่อนๆ เป็นหน่อกล้วยน้ำว้านะครับ จะนำไปขยายพันธุ์นะครับนำไปปลูกนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะขุดรอบๆหน่อกล้วยก่อนนะครับ เพื่อนๆ ค่อยๆนำเสียมแซะลงไปนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นพันธุ์กล้วยน้ำว้านะครับ ครับก็ขุดมาแล้วครับ ได้หนึ่งหน่อแล้วครับ ก็มีรากติดมานะครับ เพื่อนๆ ช่วงนี้นำกล้วยไปปลูกนี่ติดง่ายนะครับ หน้าฝนครับเพื่อนๆ แตกต่างจากหน้าแล้งนะครับ ที่จะนำไปปลูกแล้วไม่ค่อยติดครับเพื่อนๆ ก็ไปหาหน่อกล้วยต่อไปนะครับ กล้วยน้ำว้านะครับ เพื่อนๆ ไปดูหน่อต่อไปนะครับ เราจะไปขุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นหน่อกล้วยน้ำว้าเป็นต้นแม่ที่ล้มไปนะครับ เพื่อนๆ เราก็จะมาแซะเลยนะครับ แซะแซะแซะแยกออกจากต้นแม่นะครับ เพื่อนๆ ครับออกมาแล้วครับเพื่อนๆ ก็มีรากติดมาเยอะเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆ ครับกล้วยน้ำว้าครับ ไปหาหน่อต่อไปครับ เป็นการออกกำลังกายไปในตัวนะครับ เพื่อนๆ เราก็จะหาดูหน่อต่อไปนะครับ อันนี้ก็อีกหน่อหนึ่งครับเพื่อนๆ โทษครับนำเสียมไปขุดรอบๆหน่อลูกเหมือนเดิมนะครับ อันนี้น่าจะลึกหน่อยครับ ก็ค่อยๆขุดไปครับเพื่อนๆ ใจเย็นครับเดี๋ยวรากจะหลุดนะครับเพื่อนๆ ไม่ต้องรีบร้อนครับต้องใช้พลังเยอะนะครับตัวนี้นี่ก็อ้อมไปครับ ไปขุดด้านหลังครับ ดิน ค่อนข้างเหนียวนะครับตัวนี้ได้มาแล้วครับ เพื่อนๆ ครับรากเต็มเลยครับตัวนี้ ก็ เราก็จะนำไปกองรวมกันไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะ เตรียมไปปลูก ที่สวนต่อไปนะครับเพื่อนๆ ครับก็ได้มาจำนวนหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็ ปลูกติดง่ายนะครับหน้าฝนครับเพื่อนๆ ครับ